The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกหนังรอบโลก ทางสถานีวิทยุแฟน เอฟ เอ็ม อุดรธานี หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
In my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering.
สุดสัปดาห์ วันอาทิตย์แบบนี้ผมดีเจต้นนิติธร มาพบกับท่านเป็นประจำทุก วันทุกค่ำคืนยกเว้นวันศุกร์สิจะบอกทุกวันก็ไม่ได้ จริงๆไม่ได้อยากหยุดนะแต่มีคนบังคับให้หยุด เอาอีกแล้วครูอยู่ไม่สุข วันนี้ก็มีฟุตบอลให้ชมกันอีกนะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงส่วนแล้วก็ผลฟุตบอลที่ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างหลายท่านได้ดูหลายท่านจะไม่ได้ดูเดี๋ยวจะอัปเดตผลให้ฟังไงตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงแรกของรายการนะครับผม
Doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about sweet and sour and how your family's doing okay.
Shape of You
And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
ผล งานของ Ed Sheeran
And I'm singing like.
เห็นโฆษณาว่ากำลังจะมาเมืองไทยด้วยนะ แต่เดือนไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้มันไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะตอนเพราะจำได้ตอนที่เห็นสปอร์ตยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโปรโมทนานจังวะอะไรเงี้ยก็ แต่แต่เหมือนคอนเสิร์ตกำลังเรียงหน้าเข้ามาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะให้พ้นช่วงเดือนตุลาไปก่อนมั้งแล้วคอนเสิร์ตหลายๆอันที่เคยเลื่อนก็จะจะข้ามไปผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะน่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ โอ้แต่ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ก็หาโอกาสได้ได้ชมได้ไปดูคอนเสิร์ต ยิ่งยากกว่าเก่าตอนอยู่กรุงเทพว่ายากแล้วมานี่ยิ่งยากกว่า ก็คนที่มีโอกาสได้ดูก็ยินดีด้วยนะครับผมที่ได้มีคอนเสิร์ตมาให้ดูแบบหลายๆศิลปินแบบนี้ นะครับผมก็สำหรับฟุตบอลเราเมื่อวานก็มีคู่หลักๆก็มีอยู่สามคู่สามคู่ คู่ลิเวอร์พูลกับแอตเลติกบิลเบากับ คู่ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับยูเวนตุสอันนี้สองคู่นี้เตะอังกฤษชวนอีกคู่นึงก็เป็นอันนี้ไม่ใช่อุ่นเครื่องก็เหมือนเป็นฟุตบอลเปิดฤดูกาลของทางเยอรมันก็คือ อ่าทางไบเยิร์นมิวนิก เตะฟุตบอลซุปเปอร์คัพกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนคืนนี้ก็จะเป็นการเปิดประเดิมเขาเรียกอะไรเปิดม่านสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลฤดูกาลนี้ ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับผมก็จะเป็นศึก Community Shield เอฟ เอ Community Shield นะครับผมระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีคืนนี้ เดี๋ยวดูที่ถ่ายช่องไหนเนี่ยช่องเจ็ดเฮ้ย สองทุ่มว่ะ เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้ตกใจจริงคือคือปกติอะฟุตบอลโดยเฉพาะคู่ใหญ่แบบนี้ที่ที่เป็นบอลที่แบบ เออจะเรียกว่าอะไรอ่ะคือ Community Shield มันเคยเตะเวลานี้ด้วยเหรอคือเมื่อก่อนเนี่ยคือยังรู้สึกว่าเอออังกฤษมันหลบ หลบให้แบบ ทางละครช่องช่องเจ็ดหรือเปล่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีช่องเจ็ดถ่ายไงเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยนะ แล้วก็ฟุตบอลโดยเฉพาะคู่ใหญ่ก็ไม่โดยเฉพาะไอ้ทำไมมันเตะ เตะสองทุ่มเดี๋ยวนะสองทุ่มมันคือบ่ายสองที่อังกฤษ อ่าด้วยความเป็นวันอาทิตย์มั้งแต่มันก็เป็นไปได้แต่ว่า คือวันอาทิตย์อ่ะมันมันมีเรื่องของที่ทางอังกฤษเนี่ยเขาจะจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาเวลาเขา เป็นวันหยุดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดราชการวันหยุด อ่านักขัตฤกษ์อะไรของเขาเขาจะมีแบบแบบเนี้ยคือเป็นวันที่ อ่าทาง อะไรอ่ะ คือวันหยุดพวกเราได้หยุดอ่ะคนคนที่ทำงานแบบในส่วนของบริการก็ได้หยุดเหมือนกันก็คือเขาคือคนทำงานเหมือนกันงั้นคือเพียงแต่ว่ามันยังยังดีที่ไม่ได้อยู่ทั้งระบบอย่างนี้ดีกว่างั้นวันอาทิตย์ก็เอางี้เอาประสบการณ์เอาประสบการณ์ตรงเลยที่ตอนตอนที่ผมไปดูฟุตบอลเนี่ยผมดันไปเลือก ไม่ใช่ดันไปเลือกหรอกคือคือโชคโชคร้ายมากกว่าที่ผม อ่าแมตช์ที่ผมไปดูมันเป็นแมตช์วันอาทิตย์อ่าเป็น Sunday เป็นเป็นเป็นวันอาทิตย์ที่เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับฟูแล่ม คือตอนแรกก็คิดว่าเตะเสาร์หรืออาทิตย์เตะคือเราไปเที่ยวอ่ะมันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วก็คือวันไหนก็ได้ไปไปวันไหนมันก็คือมันมันคือวันหยุดอยู่แล้วอ่ะที่เราไปแต่ว่าสำหรับที่นู่นเขาคือเขาใช้ชีวิตปกติงั้นการเตะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่รู้ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรคือเอางี้ข้อมูลที่ก่อนจะไปต่างประเทศในความรู้สึกอะ ที่ที่เคยรับรู้มาตลอดอะจะรู้สึกถึงประเทศอย่างอิตาลีจะมีสไตร์บ่อย เราจะเห็นในหนังในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องก็จะมีแบบ อ่าเอามาเอามาแบบว่าสอดแทรกให้เห็นบ้าง อย่างที่เคยเห็นอย่างเช่นโอริยูเงี้ยตอนที่นางเอกไปอิตาลี ก็ไปเจอวันที่เขา strike เลยต้องไปเช่ารถเล็กๆรถกระป๋องเล็กๆขับข้ามประเทศอะไรประมาณนั้นน่ะ เออคือคือมันจะจังหวะอะไรแบบนั้นคือถ้าอิตาลีจะเป็นบ่อยคือคือเวลา strike ทีสหภาพคือพูดง่ายๆคือประเทศเหล่านี้สหภาพแรงงานเขาแข็งแรงเพียงแต่ว่า สำหรับอิตาลีเนี่ยเวลาเรียกร้องอะไรเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้สนใจว่าคนที่เดือดร้อนจะยังไงแต่ว่าประเทศอื่นน่ะจะเรียกร้องยังไงก็ตามเขาก็ไม่ถึงกับทำอะไรแบบนั้นแต่ว่าของของอังกฤษเนี่ยที่ผมไปอ่ะมันไม่ได้ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า strike นะคือมันเป็นวันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์ก็คือรถรถไฟจะวิ่งเที่ยวน้อยลงอ่ะเป็นอย่างนั้นมากกว่าซึ่งซึ่งผิดกับบ้านเราบ้านเราคือวันอาทิตย์นี้ออกมาแย่งกินแย่งกันใช้เพราะว่า ก็คือคนที่ คนที่ทำงานหาเงินมาเขาก็จะ ออกมาใช้เงินกันวันหยุดคือวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวอันนี้คือพูดถึงบ้านเราแต่สำหรับทาง อังกฤษเขาเขาไม่ได้รุมกันไปที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือเรื่องดูบอลก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ไปดูบอลอะไรเงี้ยงั้นส่วนพวกเนี้ยเขาก็จะเปิดมารองรับห้างสรรพสินค้าก็ไม่ได้เปิดดึกเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยพอค่ำก็ปิดแล้วอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้น เออเขาเขาไม่ได้คึกคักอะไรนะแต่ แต่เศรษฐกิจเขาดีเออนั้นก็แปลกใจว่า ถ้าของเรามีการจับจ่ายกันอยู่ตลอดเวลา เออแล้วทำไมของเรา เศรษฐกิจหมายถึงว่าค่าเศรษฐกิจ พวกเนี้ยมันถึงไม่ดี เออนี่ก็แปลกแฮะ หรือเขาซื้อไม่ต้องออกจากบ้านเนาะก็ไม่เชิงนะเพราะว่าไอ้ไอ้พวกการซื้อแบบ ออนไลน์มันก็เป็นมันก็มีมาพร้อมกันทั้งโลกแหละไม่ใช่เขาไม่ได้ซื้อมาก่อนเราอันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรแต่นั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในในอังกฤษ ก็คือแม้แต่ขนาดที่อ่าในเมืองหลวงแท้ๆในลอนดอน อ่าก็เลยแปลกใจว่าทำไมเตะ เตะสองทุ่มสองทุ่มบ้านเรามันก็คือประมาณบ่ายสองที่นู่นซึ่งมันจะทำให้ผมอดดูครึ่งแรกเพราะว่าสองทุ่มเนี่ยคือเพิ่งจบรายการเนี่ยเนี่ยจบจบรายการจบช่วงเนี้ยเนี่ยกำลังจะ กำลังจะมาแล้วเนี่ยแล้วผมจะไม่ได้ดูผมก็จะได้ดูคือจบ จบรายการผมสามทุ่มผมจะได้ดูครึ่งหลังเลยอ่ะก็คือครึ่งแรกผมอดดูเพราะฉะนั้น ใครไม่ต้องส่งข้อความเอาโทรศัพท์ไว้ข้างนอกเลย <laughs> เดี๋ยวอดดูแล้วค่อยไปดูเอาทีหลังมันจะเสียสมาธิเปล่า ก็สำหรับใครที่อยู่ที่บ้านมีโอกาสได้ดูก็ช่องเจ็ดนะครับเปิดช่องเจ็ดได้เลยหลังจากจบรายการช่วงแรกเนี่ยก็เปิดช่องเจ็ดดูได้เลยครับผม สำหรับ Community Shield เป็นโปรแกรมเปิดฤดูกาล ของอังกฤษ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์เอฟเอคัพ อาร์เซนอลพบกับเชลซี อ่าเอ๊ะมันเอาชื่ออาร์เซนอลขึ้นหน้านี่เขาจับฉลากเป็นเจ้าบ้านปะ คือคืออ่ะอย่าไอ้น้องอย่างงงคือจริงอยู่มันเตะสนามเป็นกลางแต่ไม่ว่าจะเตะสนามไหนก็ตามนะ เขาจะมีต่อให้มันเสื้อที่มันไม่ต้องเลือกว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือนนะแต่ว่าเหมือนกับมันเป็นหลัก หลักที่เขาจะใช้คิดว่า home away ก็คือใครเป็นเจ้าบ้านใครเป็นทีมเยือนการเอาการเอาชื่อไปไว้หน้าไว้หลังมันมีผลหมดซึ่ง ในฟุตบอลใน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 ส่วนของฟุตบอลจะเป็นอย่างนี้ยกเว้นอ่าอเมริกันเกมอเมริกันเกมกลับทำอีกอย่างหนึ่งทำตรงข้ามกันก็คือเขาจะเอาทีมเยือนมาไว้ข้างหน้าเวลาโดยเฉพาะถ้าถ้าใครเห็นอเมริกันฟุตบอลนะ ชื่อที่อยู่ข้างหน้าคือชื่อทีมเยือนเอาเจ้าบ้านไว้หลังอันนั้นไม่เข้าใจว่าอ่านหนังสือจากขวาไปซ้ายหรือไงไม่รู้อันนั้นแต่ทางอังกฤษจะเป็นอย่างนี้คือต่อให้สีเสื้อคุณจะตรงข้ามเนี่ยอย่างอาร์เซนอลเชลซีเนี่ยไม่ต้องจับฉลากเรื่องสีเสื้ออะไรก็ใส่น้ำเงินกับแดงเจอกันได้เลยแต่เขาก็ต้องจับก่อนว่าใครเป็นเจ้าบ้านใครเป็นทีมเยือน get นะโอเคป่ะ <laughs> อย่าทำหน้างงคือพี่ไม่ได้สับสนว่าเออมันเตะสนามเป็นกลางเตะสนามเป็นกลางรู้แต่ว่าสมมุติถ้ามันเจอทีมที่ต้องใส่เสื้ออย่างเช่นถ้าเอเวอร์ตันเจอกับเชลซีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องจับแต่กรณีเนี้ยถึงแม้ว่าสีมันจะต่างเขาก็ เขาก็จะจับเขาก็จะจับฉลากให้ให้ให้เห็นไปเลยคือพูดง่ายๆคือคุณจะใช้ format เดียวกันทั้งโลกว่า ชื่อใครอยู่ข้างหน้าชื่อใครอยู่ข้างหลังจะไม่แบบว่า กรณีเนี้ยผมจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างประเทศไทยเวลาโดยเฉพาะฟุตบอลประเพณีฟุตบอลประเพณีที่เห็นน่ะอย่างมหาลัยใหญ่ๆคุณก็จะเห็นว่าปีนี้ใครเป็นเจ้าภาพก็เอาชื่อขึ้นหน้าอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดบางบางบางคู่สถาบันบางบางสถาบันบางคู่เนี่ยที่เขาเตะสนามเป็นกลางเนี่ยแล้วเขาไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอ่าความเป็นเจ้าบ้านก็พูดง่ายๆคือแบบบางบางทีมไม่มีโอกาสเป็นเจ้าบ้านเลยอ่ะ เขาก็จะเรียกตามฝั่งตัวเองเลย อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆโรงเรียนผมนี่แหละว่า เวลาเรียกก็คือเวลาเรียกฝั่งผมก็จะเรียกชื่อโรงเรียนผม เวลาเรียกฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเรียกฝั่งโรงเรียนเขาก่อนบวรเซนกับเซนบวรเขาจะเรียกกันแบบนั้นเลยเขาไม่ไม่ไม่เพราะเพราะว่าทางบวรจะไม่มีไม่มีสนามเหย้าของตัวเองก็ไม่เคยได้เตะเหย้าเพราะฉะนั้นเขาก็แล้วที่เอาง่ายๆหกปีที่ผมอยู่อ่ะ คือเตะที่เซนคาเบียนทั้งหกปีฉะนั้นฝั่งผมผมก็เรียกบวรเซนมาตลอด ฝั่งเซนคาเบียนเขาก็เรียกเซนบวรกันตลอดเหมือนกันเพราะว่าเตะเตะที่สนามของเซนคาเบียนตลอดอะไรแบบเนี้ย อ่าแต่คือก็คือด้วยความที่เขาไม่มีความชัดเจนแต่ถ้ามีความชัดเจนว่ามีใครเป็นเจ้าบ้านเป็นทีมเยือนอย่างจุฬาธรรมศาสตร์เนี้ยเขาก็มีธรรมศาสตร์จุฬาจุฬาธรรมศาสตร์เขาจะเรียกกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าด้วยสนามเป็นกลางปกติมันเป็นหลักสากลว่าเขาทำกันแบบนี้โอเค โอเคเดี๋ยวก็เอ่อ ก่อนก่อนจะออกไปดูบอลกันทั้งหมดนะทิ้งไว้สักคนอยู่เป็นเพื่อนกูด้วย อ่ะเรามาติดตามผลไอ้บอลที่เตะไปแล้วดีกว่าพอดีมีตกค้างเมื่อคืนวันศุกร์ผมเพิ่งเห็นว่า เออเมื่อคืนวันศุกร์มันมีเตะเพราะวันนั้นผมเมื่อวานเนี้ยตอนที่ผมจัดรายการผมก็ยังพูดถึงฟุตบอลที่เตะวันพฤหัส แล้วก็แล้วพูดถึงการจับฉลากพูดถึงตลาดนักเตะที่เนย์มาร์ย้ายผมไม่ไม่ไม่เห็นว่ามีอ่า อ่าเลสเตอร์ไปเตะด้วยคือคือเมื่อวันศุกร์อ่ะผมเปิดในในเว็บพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมเห็นแต่คู่ของฝรั่งเศสเปิดฤดูกาลกับแชมเปี้ยนชิพกับคือลีกล่างของอังกฤษเนี่ยเปิดฤดูกาลกัน ก็เลยไม่ไม่เห็นคู่นี้ว่ามีอุ่นเครื่องอันนี้แต่จริงๆอย่างที่ผมบอกจริงๆมันนี่คือ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะเปิดฤดูกาลงั้นทุกทีมก็จะมีเตะส่งท้ายกัน งั้นก็ มันก็จะกระจายกันออกไปอย่างเลสเตอร์เตะเมื่อคืนเมื่อคืนเอ่อเตะเมื่อคืนวันศุกร์เมื่อคืนก็จะเป็นสเปอร์เป็นลิเวอร์พูลเตะ อะไรอย่างนี้ส่วนทางยูเว่เนี่ยเขาจะเตะเปิดฤดูกาลน่าจะประมาณอีก สองถึงสาม สัปดาห์ดังนั้นสภาพเมื่อคืนยูเว่ก็ถามว่าความพร้อม จริงๆเขาเริ่มเก็บตัวมาไล่ๆกันกับทางอังกฤษแหละแต่ว่า บางคนก็ยังเพิ่งเริ่มเข้ามาแคมป์อะไรคือคือเรื่องง่ายคือสภาพความความพร้อมของความฟิตเนี่ยเขายังไม่ได้รีดเต็มพิกัด นั้นไม่แปลกที่เมื่อคืนแบบดูยูเว่ก็อาจจะดูไม่ไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นตอนเล่นกับกาโชเซเรียก็คือเขายังไม่ได้ ยังไม่ฟิตเต็มที่แต่จัดชุดใหญ่มาเจอกันนะใช่แต่ว่าความฟิตยังไม่ถึงสุดยังไม่ถึงสุดที่สุดที่จะเปิดส่วนสเปอร์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยถ้าไม่สุดเนี่ย ก็ลำบากแล้วเพราะนัดสัปดาห์หน้าต้องไปเปิดฤดูกาลซึ่งเปิดฤดูกาลของสเปอร์การไปเยือนนิวคาสเซิลก็เรื่องใหญ่อีกอย่างที่ผมบอกว่าอาทิตย์เนี่ยมันมันเป็นการไปเตะที่แบบว่า เอ่อจะเรียกว่าอะไรอ่ะคือนิวคาสเซิลเนี่ยมันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ซึ่งมันอยู่แทบจะสูงสุดนะผมไม่แน่ใจระหว่างนิวคาสเซิลมิดเดิลมิดเดิลสโบรแล้วก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ยแต่สามสามเมืองเนี้ยจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกัน จำไม่ได้ว่าใครไกลสุดแต่ว่าสามสามจังหวัดเนี้ย <laughs> สามจังหวัดสามเมืองเนี้ยอยู่ไกลสุดแน่ๆแล้วนึกดูว่าดันเตะเที่ยงนะผมจำไม่ผิดอ่ะวันอาทิตย์หน้าเนี่ยซึ่งนั่นหมายถึงว่าแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจะต้องออกแต่เช้ามืดอ่ะเช้ามืดมากๆถ้าตื่นไม่ทันก็คือตอนเนี้ยผมผมนึกถึงว่าต่อให้ไม่ตกรถไฟก็ไปไม่ทันอ่ะถ้าถ้าตื่นสาย ส่วนเรื่องตกรถไฟมีสิทธิ์สูงเพราะว่า เอาง่ายๆอย่างตอนนั้นที่ผมไปดูแมตช์ที่ผมดูที่เจอฟูแล่มอ่ะ เจอฟูแล่มตอนบ่ายสามซึ่งเป็นเวลาปกติที่เราเขาเตะกันปกติบ่ายสามที่ ที่อังกฤษคือมีบ่ายสามบ่ายสี่อะไรประมาณเนี้ย พวกที่เตะเที่ยงเตะบ่ายโมงเนี่ยมักจะเป็นแบบคู่ที่เป็นอย่างเช่น แมนเชสเตอร์ดาร์บี้หรือว่าลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันสเปอร์อาร์เซนอลอาร์เซนอลเชลซีคือพวกคู่คู่ที่จะเสี่ยงมีเรื่องเนี่ยเขาจะให้มันจบก่อนที่จะมืดอะไรประมาณนั้นเพื่อเพื่อควบคุมดูแลได้ด้วยอะไรแบบนั้น นี้การเตะบ่ายสามมันปกติแต่ตอนที่ผมเห็นโปรแกรมผมก็ไม่ได้รู้ก่อนอย่างที่ผมพูดมาตอนต้นว่าผมไม่ไม่ได้รู้ก่อนว่าเออมันต้องแบบอะไรพอแอนดี้บอกว่า เจอกันที่สถานีรถไฟตอนสิบโมงผมว่าฮะ เฮ้ยเรามันไกลขนาดทำไมเราต้องเดินทางล่วงหน้าตั้งหก หกชั่วโมงอ่ะ คืออยู่ในลอนดอนแล้วเดินทางในในเมืองเดียวกันผมต้อง ไม่ใช่ตื่นนะนี่คือแบบสตาร์ทแต่คือไปยืนรอที่สถานีรถไฟนัดกันหกชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปถึงได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีมันมีเที่ยวรถไฟที่ตรงนี้คือถ้าหลุดอันนี้ก็จะไม่มีแล้ว ซึ่ง รอบนั้นก็มีน้องคนหนึ่งก็เกือบพาตกรถไฟคือตกเลยล่ะตกรถไฟเพราะว่าน้องเขา มีอาการมวนท้องหลังจากตื่นเต้นจะได้ดูบอลอังกฤษครั้งแรก ปรากฏว่า น้องเขาวิ่งกลับไปเข้าห้องน้ำบนโรงแรมแล้ววิ่งกลับมา ไม่ทันไม่ทันเที่ยวรถไฟซึ่งพวกเราซึ่งเป็นคนไทยเราไม่ทิ้งกันเรายืนรอ ทำให้ฝรั่งเขาก็จะงงกันว่าไอ้คนไทยพวกนี้มันไม่ทิ้งกันเว้ยเขาก็งงหงุดหงิดหงุดหงิดอะไม่งงอย่างหงุดหงิดด้วยทำไมแบบบอกให้ขึ้นรถไปเลยแบบเนี้ยคือคือในในทางแก้ปัญหาของของทางฝรั่งจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือ ไอ้คนที่ทันอ่ะมันต้องไปก่อนเหลือคนเดียวมันแก้ปัญหายังไงก็ได้คือมันต้องแก้ปัญหาที่คนเดียวแต่ เอ่อของเราเหมือนจะเรียกเขาเรียกถือคติรวมกันตายหมู่แยกกันอยู่ตายทีละคนนะ <laughs> คือกะตายหมู่ เอ่อซึ่งในสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆแล้วอ่ะควรจะไม่ได้ดูบอลคือน่าจะได้ทิ้งตั๋วกันทั้งแก๊งแต่ว่าโชคดีที่ ทางเจ้าที่ทางสถานีรถไฟนี่แหละที่เขาเห็นเรายืนถกเถียงกันอยู่อะไรเงี้ยเขาส่งรถบัสมารับให้เราไปดักขึ้นอีกสถานีหนึ่งแล้วก็ได้ไปอันนั้นเป็นน้ำใจคนอังกฤษต้องยอมรับว่าโชคดีไม่งั้นอดดูจริงๆเพราะว่าไอ้การรอคือตอนนั้นน่ะบอกตรงว่าตอนที่เห็นเขาหงุดหงิด เราก็มองหน้ากันเราไม่เข้าใจว่าเขาหงุดหงิดอะไรวะแบบว่าจะให้เราทิ้งเพื่อนเราทิ้งยังไงคือคือเรามองว่าถ้าทิ้งน้องมันเหลือคนเดียวในในประเทศอังกฤษก็จะว่าเป็นในประเทศที่มันไม่เคยมา เอ่อมันหลงแน่ๆคิดว่าอย่างเงี้ยคือคิดอย่างนั้นเราคิดแบบนั้นคือเราปล่อยให้คนแบบหลง แล้วมันนึกถึงอนาคตไม่ออกเลยว่าเราจะมาเจอจินตนาการไม่ถูกว่ามันจะตามไปยังไงมันจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือแต่วิธีคิดของในมุมของฝั่งเขาก็คือมองว่า คือคือเขาไม่ได้มองถึงเรื่องเรื่องว่าจะไปจะหลงหรืออะไรคือสนามไวท์ฮาร์ทเลนมันไม่ได้ไป ยากขนาดนั้นหมายถึงว่าทิศทางนะถ้าถ้าจะไปจริงๆเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องนั่งแท็กซี่เองอะไรซึ่งค่าใช้จ่ายมันอาจจะสูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอการที่รอกันทั้งแก๊งเนี่ยมันเป็นวิธีคิดที่ผิดในมุมของเขาซึ่ง เออพอมานั่งคิดมันก็มันก็ถูกอ่ะเพราะว่าถ้าเรารอกันทั้งหมดอ่ะตกรถสมมติถ้าเรียกแท็กซี่ไปค่าใช้จ่ายมันก็สูงกว่ามันก็จริงอ่ะเราไปคิดถึงเรื่องความปลอดภัยจะหลงไม่หลงอะไรเงี้ยไปคิดแทนกันเองอะไรเงี้ยมันก็เลยเออมันมันนึกถึงในวิธีคิดหลายๆอย่างที่คนบ้านเรามันเวลาตัดสินใจช้าเร็วมันทำให้หลายๆอย่างมันพังได้อะไรเงี้ยนั่นก็คือสำหรับการเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้าเนี่ยสเปอร์เตะกับนิวคาสเซิลเวลาเที่ยงเนี่ย ไปไกลแล้วยังต้องให้เตะเร็วอีกคือโอกาสที่แบบว่า เอ่อมันมันจะมีกรณีหนึ่งนะถ้าถ้าคนดูเข้าไม่เต็มสนามเนี่ยสนามจะรอแล้วถ้าเราเคยเห็นแมตช์ delay หลายๆครั้งก็คือเขาจะรอแต่ส่วนมากอาจจะรอนักเตะเช่นเมื่อฤดูกาลก่อนจะมีแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเตะกับสเปอร์นี่แหละ อ่าแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมามาลอนดอนก็เขาก็มาไกลมาไกลส่วนหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขามาด้วยอะไรน่าจะมาเครื่องหรือต่อให้มารถไฟหรือมาอะไรก็ตามแต่ว่ามาถึงที่สนามเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เดินมาอยู่แล้วคือพวกเราเป็นแฟนบอลเนี่ยเราลงสถานีรถไฟแล้วเราเดินไปอยู่แล้ว เอ่อแล้วต่างประเทศเวลาเขานะผมผมผมบอกไม่ถูกนะว่าลงที่สถานีไอ้ นอร์ททิมเบอร์แลนด์นอร์ททิมเบอร์แลนด์กี่เมตร อ่าเซเว่นซิสเตอร์กี่เมตร ไวท์ฮาร์ทเลนเนี่ยมันมีสามสถานีที่จะเดินไปถึงไวท์ฮาร์ทเลนได้แต่เขาจะบอกกันว่าถ้าเดินจากเซเว่นซิสเตอร์ประมาณสามสิบนาทีเดินจากไวท์ฮาร์ทเลนยี่สิบนาทีเขาจะบอกกันเป็นนาทีอ่ะเขาไม่พูดกันเป็นระยะซึ่งไม่เหมือนบ้านเราเวลาถามว่าไอ้นี่อยู่ห่างเท่าไหร่เราจะบอกเป็นกิโลใช่ไหมแต่ทางนู้นเขาไม่คุยกันแบบนั้นเนี่ยผมก็งงๆแล้วไอ้นาทีของเขาเนี่ยผมลองเดินตามฝรั่งแล้วโอ้มันเดินจ้ำจ้ำจ้ำโอ้โหมันไม่ใกล้เลยอะไอ้นาทีที่พูดถึงเนี่ยนั่นก็เปลี่ยนชัด ดังนั้นในส่วนของ ทางทาง ทีมทีมงานที่จะไปเอาเมื่อกี้ผมพูดถึงตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาลอนดอนนะ ลอนดอนก็คือเป็นเมืองหลวงมันก็รถติดเหมือนกรุงเทพนี่แหละรถติดมากๆด้วยฉะนั้น ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ยก็รถติดเข้าสนามช้าอันนั้นก็โดนปรับโดนปรับไปเพราะว่าวางแผนไม่ดีเผื่อเวลาไม่ดีถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะมาพักโรงแรมแล้วออกจากโรงแรมช้านี่แหละเลยทำให้ทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึงสนามช้าดังนั้นในกรณีของสเปอร์ที่ไป ที่นิวคาสเซิลเนี่ยถ้าแฟนบอลเข้าสนามช้าอันนั้นอาจจะไม่โดนปรับแต่ว่าทางทางสนามอาจจะรอนะเหมือนผมเคยเห็นว่าแฟนบอลเข้าสนามช้าแล้วสนามรอเหมือนเคยเห็นแต่ในกรณีที่เกิดภัยธรรมชาติเช่นหิมะตกหนักฝนตกหนักอันนั้นนะแต่ในกรณีแบบเนี้ย เออมันจะสายเออคงไม่สายหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของเอ่อ เอ่ออะไรนะรถไฟมัน มันเป็นตัวกำหนดอยู่ว่ามันไม่สามารถที่จะไป late ได้เพราะว่ามันมีเที่ยวรถไฟแค่นั้นงั้นไอ้เรื่องคนดูเข้าสายคงไม่สายถ้าตกรถไฟคนจะน้อยมากกว่าแต่ก็อย่างว่าตั๋วทีมเยือนมันก็มีไม่เท่าไหร่งั้นผลกระทบ จริงๆมันน่าจะเกิดกับแฟนบอลของท็อตแนมสเปอร์อย่างเดียว กับฝั่งนิวคาสเซิลไม่มีปัญหาอยู่แล้วนั่นก็ สงสารแฟนบอลที่ในทีมเยือนเพราะว่าการจะเป็นแฟนบอลกลุ่มที่จะไปกับทีมเยือนน่ะไม่ใช่แบบเพราะผมเคยถามน้อง น้อง ที่อยู่ที่อังกฤษตอนนั้นที่ไปดูที่ ตอนที่ผมไปดูเนี่ยเจอน้องเตที่อยู่ที่อังกฤษน้องเตจะบอกว่าอ่าผมเคยถามน้องเตว่าเคยเคยไปดูนัดเยือนหรือยังอยากไปนัดเยือนสักนั้นเขาบอกว่าศักดินาไม่ถึงเขาใช้คำนี้ศักดินาไม่ถึงคืออะไรไม่เข้าใจเขาบอกว่าศักดินาไม่ถึงก็คือว่าตั๋วเยือนมันมีอยู่ไม่กี่พันใบประมาณพันใบ พันห้าแล้วแต่ขนาดของสนามที่เราไปเยือน ดังนั้นคนที่จะได้โควต้าตั๋วทีมเยือนเนี่ย อ่ามันจะต้องแบบเป็นแฟนบอลเหนียวแน่นอย่างแรกคืออย่างที่สองคือต้องแข็งแรงพอในกรณีที่เวลาไปแล้วอ่าไปมีเรื่องมีราวแต่ไม่ได้หมายว่าตั้งใจไปมีเรื่องมีราวนะตั๋วนัดเยือนในในฟุตบอลลีกอ่ะมันจะมีจำกัดแบบนั้นมันไม่เหมือนแบบฟุตบอลโลกที่แบบไปกันแบบครอบครัวก็ได้อะไรนั่นน่ะคือแบบถ้าไม่ไปในแบบกองเชียร์คุณจะไปนั่งแบบนักท่องเที่ยวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ อันเนี้ยคือถ้าคุณจะไปแบบแบบไปกลุ่มกองเชียร์มันจะมีตั๋วน้อยนอกจากคุณจะไปแบบตั๋วท่องเที่ยวแล้วก็ไปนั่งดูปนกับกลุ่มเจ้าบ้านซึ่งคุณจะทำได้อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเอาเมื่อเมื่อต้นฤดูกาลมั้งโตโน่ไปดูสเปอร์เจอเซาแธมป์ตันอ่ะแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ plan ไว้ แล้วพอไปเขาก็ไปซื้อตั๋วนั่งรวมกับเซาแธมป์ตัน แล้ว ในภาพที่เขาส่งให้ผมดูเขาใส่เสื้อสเปอร์แล้วตอนที่สัมภาษณ์ผมเห็นใส่เสื้อเซาแธมป์ตันซึ่งแฟนสเปอร์ในในกลุ่มก็จะพูดว่าเฮ้ยทำไมโตโน่ไปใส่เสื้อเซาแธมป์ตันผมก็ไปถามเขาบอกว่าเขาไม่มีตั๋วฝั่งสเปอร์เขาไปนั่งรวมแฟนเจ้าบ้านฉะนั้นตอนที่เขาเดินก็ไปซื้อเสื้อเซาแธมป์ตัน ก็จะถูกมองขนาดทีมที่ไม่ได้เป็นอริกันโดยตรงอ่ะแต่การใส่เสื้ออีกทีมหนึ่งเข้าไปใน shop ของอีกทีมหนึ่งน่ะนั่นก็เกิดปัญหาแล้วนั่นคือเหตุผลที่ทำไมก็ถึงต้องใส่เสื้อเซาแธมป์ตันเข้าไปนั่งดู คือคือณตรงนั้นเขาไม่สามารถที่จะใส่เสื้อสเปอร์เข้าไปนั่งตรงกลางได้ คือไม่มีใครรับรองว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรขึ้นได้เลยนั้นนั่นคือความเสี่ยงแต่ถ้าคุณจะไปดูแบบเป็นนักท่องเที่ยวนั้นก็อีกเรื่องนึงคุณไปแบบ ไม่ไม่ต้องแต่งแบบอะไรไม่ต้องมีสัญลักษณ์ของทีมเลยอย่างนั้นได้นะครับผมก็ ตอนนี้ฟุตบอลน่าจะมาแล้วผมก็เดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลสำหรับรายการช่วงหลังสำหรับท่านที่ดูฟุตบอลเดี๋ยวมาฟังรีรันเอาแล้วกันนะครับผมในช่วงที่สองเดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็สำหรับท่านที่ฟังแต่วิทยุหรือกำลังเดินทางอะไรก็ตามเนี่ย ก็เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงจะเจอผมอีกอีกเบรกนึงส่วนท่านที่อยู่ที่บ้านก็ชมฟุตบอลให้สนุกแล้วเดี๋ยวไงครึ่งหลังมาดูด้วยกันแล้วก็เรามาคุยกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับอันนั้นแต่ว่าสำหรับทางวิทยุเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
Like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.